สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับเมสุคุงนะครับผมวันนี้นะฮะเราก็จะมาเรียกว่าอะไรดีเฉลยและกัน puzzle นะครับก่อนที่จะไปเฉลยกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด sub นะครับคนละ1ไลค์1 sub แล้วกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปหน่อยนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเฉลยกันเลยครับไปกันเลยโซโล่นะฮะแล้วก็ puzzle นะครับของแอกเนสทักยอนนะฮะไปเลยมากันที่อันแรกครับโอเคไม่น่ายากโอเคมาครับอีโวโฮซุมิครับ เปลี่ยน2ตัวให้เป็น fairy
誰よりも先に。
นี่ใส่วิ่งใส่วิ่ง
恐れは妖理の大好物。
ชื่อ บลอสซิมลูเนเลียนลงมาบวกตูดอีโว
残念。
ตี ลงมาวีออตายหา ยิงหมดปึ้ง ตีเทด
まん丸の今日。
จบเทิร์นยิง6
良き祭り。嘘。
อันที่2 defeat all enemy follower คิดก่อนโอเคคิดออกซื่อหลง ลงมาหยิบเวท โอเวอร์โฟทำงานฮิล3หยิบเวทฟึ่งอ่ะไทดอล ชึบ อีโว เกนเพย์พอยต์ออฟ ยิง ฟึ่ง ฟึ่ง ชึบกระโดดวอร์ดโอเค ยิงวอร์ด ก็อดไฟฟินิกจบเทิร์นแบนิด3ตัว จีจีครับ ไมเซอร์
銃を抜くのは得意じゃなくてさ。
สะโซนบูเลต ดูติฟูสตีล จีด แอดฮีเลนออฟอิลิมิเนชั่น ชึบ อีโวไมเซอร์ ชึบชึบ5 6 5 6 7 8โอเค เลพิดไฟเยอร์ใบที่1ดิว4จั่ว2แลพิดไฟเยอร์ แล้วก็แรพิดไฟเยอร์ เดี๋ยวนะครบ5สเปลบูทยังแรพิดไฟเยอร์ อิมเพลเมนต์อาร์ตยิง แรพิดไฟเยอร์ 3 6 ก็พอแล้วนี่นะ อ่ะ ไม่เป็นไร Rapid Fire เอา damage เฉยๆก็ได้ ได้ spell boost ด้วย Fairy Embalm คือ Grimoire Sorcerer ตีเทด ตีเทด Implement Art ชึบ โอเคได้ยอด โก้ โอเค คิดออก ไปตีเทดกินเทสึบวก
遊びはしない。
ไม่ต้องสนเทค เอาบวก stack พอลุย
遊びはしない。
ชึบ
遊びはしない。
กีโมรี่
遊びはしない。
ชึบ
あなたの頑張り、届いちゃ
กินเซตสึ คอร์ส5 โดด3ตัว
夢やね。
เทดเทดเทด
遊びはしない。遊びはしない。
แล้วก็ Legendary Skeleton
遊びはしない。
ยังรอก่อนชึบ Evo จ่าย8 เนโคเกณฑ์8 เทพอยต์จากกีโมรี่ เทด เฮลิชแบนเควต
邪魔よね。
เทดเทด
遊びはしない。遊びはしない。
17 19 กีโมรี่ อีโวทุกคน
占いは絶対なんだよ。
จะบิง กินเซตสึ ตีตรง
おしまい。しんどい。
ช่างมัน Wandering Chef Evo Wandering Chef ลงคาเมีย ลงเทนเดอร์ ฮิว ยิง ฮิว บวกแตกรอเลน่าสักหนึ่งที
私の祈りを込めました。
ตีเทด
川が途切れず。
ตีเทด ยัง ไม่ เทดไปเลย
おいしくするわ。
ตีเทด โดนคาเมีย โอเค วิวก่อนก็ได้ วิว คือ ตีเทด สมายคิว ปิดได้แล้ว เรียบร้อย เคฟวิ่ง ชึบ จีจี
まだ。
ไปต่อ ลงรูแปง หยิบเวท หยิบสร้อยคอ ใช้สร้อยคอให้กับคนนี้ เสร็จแล้วเล่นคนนี้ได้ทุกอย่างปึ๊บ โอเค สวยงามเลย ออติส ก๊อปเทคคนนี้
満ちた世界は今日で割
โอเค แล้วก็เล่นคอร์ส1ดิว3คนนี้ตี เกณฑ์2เพย์พอยต์ เพราะยังรอดอยู่
サロン
ใส่รองเท้าบูทให้ออติส ออติสไปเทรดเขา คนนี้ ตีคน ลงออติสอีกตัว ก๊อปเทค
返してみた
และ
してかつえる。
อีโวออติส
伝説になるんだ。
โอเค ใส่สร้อยคอให้ออติส
かつえなさい。
เอาออติส เดี๋ยวฟิวชั่นก่อนสักครั้งหนึ่ง เชื่อ จั่วได้โกลิแอต ตีเทรด ตายปุ๊บดิว6 2ที จากออติสอีกตัวหนึ่ง สวยงามครับผม มา Inner Discovery กระโดด Artifact
殲滅 そうだ認
Blade of Dark ลบเทคของ แอนนาเบล
闇に
มันใช่ แอนนาเบลป่ะวะ ช่างมันเถอะ Insightful Homologous
ガラス瓶を白に
หยิบ Biofication มันหยิบใบซ้ายสุด พักกี้คอย มือจะเต็มนะ Biofication ก่อนก็ได้ ใช้กับลาเมีย อีกสักหนึ่งทีให้กับลาเมีย ชึบ พักกี้คอย
電磁最高。
เริ่มเข้าท่าแล้ว เริ่มเข้าท่าแล้ว ตีเทรด ชึบ ลดคอร์ส ลดคอร์ส เอ๊ะ หยิบลาเมียชัวร์ สปินาเลีย
逃がさないで。
อันนี้ก็อีกหนึ่งการันตีลาเมีย
殲滅
เกือบพลาด เกือบพลาด โอเค
攻撃
ลาเมียเทรด
開始。
ชึบ
お疲れ様でした。
สวยงาม สวยงาม ไบเฟอร์เคติ้ง อาร์ติแฟก กระโดด ชึบ ตัวหนึ่ง ตัวสอง มือล้นช่างมัน เทรดตายไป เทรดตายคู่ มัลติอาร์ม อาร์ติแฟก เทรดตายคู่ ราเมีย
ブースタースターゲーザー。
เทรดตายคู่ ไม่ตายคู่เราตายตัวเดียว นั่นแหละ เสร็จแล้วก็
戻るね。
พาราเดียมชิป หยิบแอร์สไตล์อาร์ติแฟก เทรด เราตายดิว2ลาเมียดิว4อ
ブーストスターゲーザー
ตายหมด4ตัว
の先へ。
นี่สินะ สิ่งที่รอคอย อีโวลาเมีย
必ず勝利。
ท่ามันอลังการเหลือเกิน
デテクトルエクシードユニバース
4 8 คอร์ส2ดิว6เรียบร้อยโอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการเฉลย puzzle นะครับ ทั้ง8ด่านนะฮะ อันหลังอะเล่นนานมากนะครับผมก็ถ้าใครชอบแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปหน้านะครับ จะเป็นอะไรต่อมาเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย